มันดกขึ้น มันสวย
สวย
เนี่ยฝักสวยอยู่เนี่ยคนซื้อเขายังว่าเลยฝักสวยขึ้นเยอะเลย
เหรอ ตอนแรกมันเป็นยังไง
แบบธรรมดา
มันไม่ดกไง
ได้ทิ้งยี่สิบสามสิบโลเองทีนี้เก็บแค่ครึ่งนี่ได้หนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับ
เก็บไม่หมดเลย
นี่ยังไม่หมดเลยได้หกสิบเจ็ดสิบโลไปแล้วเนี่ยที่ไม่เคยได้อะสูงสุดอะ
จริงป่ะ
ครึ่งแปลงนี่ทำ
ได้ห้าหกสิบโลเองมาห่อไงงุ้ยแล้วได้หน่อยเก็บไม่สนุก
แล้วตอนนี้สนุกไหม
โอ้โหเหนื่อยเหนื่อยแล้ว
สนุกสนุก
เหนื่อย
ออกดอกเลยไหม
เหนื่อยแล้วเนี่ย
เหรอตกลงเหนื่อยดีหรือไม่ดีเนี่ย
เออ
ดีสิได้ตังค์เยอะสูงสุดนะฮะหกสิบโลเองแล้วมันก็ลงเลยไม่มี
ดี เมื่อวานได้ตั้งเกือบร้อยโล
เหรอ
อ่าเมื่อวานเกือบร้อย
งวดก่อนไม่ได้ไม่ได้
งุ้ยแล้วไม่ได้หรอกพอได้สูงสุดหกสิบโลนะ
ยังไม่เจอยาเพิ่งจะ มาเจอ
มันก็ได้สูงสุดหกสิบโลมันก็ลงแล้วแหละ
ครับ มันมีแววจะลงบ้างไหมอ่ะ
เออ
อะไรเมื่อวานได้ร้อยวันนี้น่าจะได้ร้อยฝ่าฉันยังเก็บไม่หมด
มันมีแต่มากขึ้นอ่ะ
เก็บไม่หมดไง
เลย คนเก็บไม่มีถ้ายาดีมาช่วยฉันเก็บบางที
เหรอ
ไม่ก็แพง
เนี่ยยังหยัดได้อีกตั้งพี่น้อยดูมันไม่เต็มทุ่งหรอกได้แค่เนี่ยได้สิบโลแหละ
เออ
ทุกทีเนี่ยโห เนี่ยต้องทึ่งตึงพี่น้อยนะว่าตอนนั้นที่ทำ
อืมตึงใส่แทบไม่ได้
เออที่ทำชุดแรกแล้วนะ ใส่ใช่ไหมเขาอ่ะ ทุ่งตะพาดอะเนี่ยไม่เห็นเหนื่อยใส่ง่ายๆเองอย่างแม้เต็มแล้วเนี่ยน้อยรวมมันยังไม่เต็มใช่เช้าก็แข่ง
เออใช่ มันยัง
สดเหมือนเดิมนี่แหละ
กรอบอยู่
ฟากมันยาวมันอ้วบ
แย่งกันละ
เมื่อก่อนที่ว่ามันได้น้ำหนักเพราะอะไรเมื่อก่อนมันไม่ยาวเท่านี้ไง
ที่ยาวกัน เนี่ยเนี่ย
ดูที่ฟากมันยาวขนาดไหน
ยาวกรอบ
แล้วเนื้อมันแน่นไหมครับ
แน่นสิ
แน่นแน่น
แน่นกรอบ
นะ หวาน
กรอบ
กินแล้วลองลองชิมดู
ยานี่มันอันตรายไหม ที่ให้มันเนี้ย
ไม่อันตรายอัน
เหรอ
เอา
นี้ฉีดยาอย่างอื่นไหมอะ
ไม่ได้ฉีด
ไม่ได้ฉีด
มาผมกินให้ดู
เอ้ยอย่าไปกินฟักยาวเสียดาย
อ๋อ มีการหวงฝักอีก เดี๋ยวดูว่าข้างในอ๋อ
เนื้อมันจะแน่นใช่ไหม
เดี๋ยวจะลอง
เนื้อมันแน่นอย่างนี้นะ
ใช่หวาน
ฉีดมั้งลุงก็ถามอยู่
นี่ครับ
เอายาให้ฉีดวะ
เห็นไหมฮะ
ฉันไม่ได้คุยนะพี่นะ
ครับ
อ่าคนไต้หวันเขามามาเปิดอ่าซ่อนธรรมะที่ชำแหละเนี่ยโอ้โหเขาติดใจเขาซื้อเป็นสามสิบโลเอาไปกรุงเทพด้วยอ่ะ
นี่นะ
ใช่เพราะว่ากินที่อื่นไม่อร่อยเหมือนกินที่นี่
อยากให้ดู แน่นเอา
หวานหวานจริงๆเก็บ
เฮ้ยไม่ใช่ฉีดเหนื่อยนะเก็บเหนื่อย
เก็บเหนื่อย
เหนื่อยจ้าเก็บเหนื่อย
ทำไมถึงต้องเหนื่อยมันมันดก
มันดกขึ้น
มันดกจัดเขาบอก
ดกแล้วดีไหม
ดีสิ
ชอบเลยเนาะอย่างเงี้ยเนาะ
เออชอบ
โอ้ได้เยอะๆยิ่งชอบสิได้ตังค์เยอะใช่
จริงป่ะ ดูหน้าเนี่ยโหมีความสุขมากเลย
เลิกทำมานานแล้วเนี่ยเพิ่งจะกลับมาทำอีก
ใช่ไหมนึกยังไงถึง
ข้าวมันถูก
อ๋อข้าวมันถูกก็เลยกลับมาทำถั่ว
ที่มันเงา
ปกติมันแห้งๆอะครับ
แห้งๆ มันจะด้าน
ถ้าไม่เจอออนซอนไปเนี่ยไม่เงาแล้วทำไงให้มันเงาอะครับ
ก็ทำไปแบบไหนไง
หรือก็ปล่อย ก็ปล่อยมันงั้นแหละ
ก็ใช่
ๆไม่ได้แบบนั้นแหละ
ก็ได้แบบไหนไงจะเอาที่ไหนล่ะ
เหรอ
ออนซอนไม่ยอมมาเนี่ยเพิ่งจะมา
เอามาค่ายยังอ่ะ
โอ้โห สาธุ
เอามาค่ายยังอ่ะได้ซื้อ
ออนซอนไม่ยอมมาในดงไปดูได้ไหมครับ
ได
ได้
มันยังพอ้
โอ้โห
โน่นอะไป
มีเหลือไหมใครจะพาผม
ไปท่าย
เลยแถบนั้นอะ
ไปดูบ้างไป
ตาพาไป
แถบนี้เก็บ
เดี๋ยวเราไปดู
ทางนู้น
แล้ว
ในสวนครับเชิญมา
ทางนี้เก็บแล้วแต่ฟากเล็กๆยังเยอะ
เออ
ลูกไปกับผมปั๊บไป
อยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยร่องเนี่ยฟากเล็กๆยังเยอะแต่ร่องนู้นยังไม่เก็บ
เนี่ยเราเข้าแล้ว
อ๋อนี่ฉีดหมดเลยครับ
เดี๋ยว ยังไม่ปั่นน้ำเลยถ้าปั่นน้ำไม่แข็งเดี๋ยวมัน เงา มันจะดกกว่านี้อีกเดี๋ยวประมาณอีกอีกหนึ่งสัปดาห์เนี่ยให้เต็มมันเนี่ยเดี๋ยวดอกเนี่ยที่ดอกเนี่ย
เหรอ
ขาวๆเนี่ยสดอยู่ได้นานอ่ะประมาณอีกสามวันในชุดนี้ชุดเล็กเนี่ย
ใช่ไหมครับ
มันจะโตขึ้นเรื่อยไปเดี๋ยวมันโตขึ้นประมาณเนี้ย อีกคืบหนึ่งอะลง
อ๋อ ครับ
ติดดีเนี่ยมันก็เป็นฝักเล็กๆกันเนี่ยนะครับ
นะครับ
เนี่ยเนี่ยฝักอย่างเงี้ย นี่ มันจะไล่ไอ้ที่ใหญ่ก็ใหญ่ที่เล็กเล็กก็ออกดอกอ่ะมันจะถอดหัวเนี่ยมันจะเป็น
เหรอ <laughs> มันจะถอดหัวไม่ใช่กระสือนะ
เออนะ <laughs> ตัดหนวดกุ้งเขาเรียกหนวดกุ้ง
<laughs> อ๋อมันเป็นหนวดกุ้ง
เออ เออมันจะโตขึ้นเรื่อยตั้งอันนี้ขึ้นไปก็ไล่ขึ้นเนี่ยมารุ่นนี้รุ่นนี้มาเรื่อยๆก็นี่มายันหนวดกุ้งเนี่ยมันก็
อืม
ดอกมันก็ถอดเรื่อยไปไอ้ที่เหลือนี่ยังไม่ได้เก็บอีกเนี่ยเก็บไม่ทันแล้ว
เก็บไปทันละ
เออเดี๋ยวรอบบ่ายละ
สูงสุดเคยสามสิบแล้วนี้
สามสิบสี่สิบแค่นั้นแหละ
โหมันเกินไปป่ะลุง
ไม่รู้ว่ามันออกได้ยังไงครับ <laughs> แต่อย่างเส้นขนมจีนเนี่ยมันก็ขนมจีนเส้นเนี่ยเป็นลงมาเป็นไปร่องไหนก็เหมือนกันหมด
สองตัวนี้
เออ เห็นไหม
เขาว่าทำไมมันดอกมันงามฝักเยอะเราถึงถามฉีดยาตัวไหนฉันจำไม่ได้หรอกฉันบอกว่าปุ๊กเอามาให้กันแล้วฉันไม่รู้ยาชื่ออะไร
อ่า ชื่อออนซอน
อ๋อจำได้แล้วทีเนี้ยได้แล้ว
ชื่ออะไรครับ
ออนซอน
<laughs> อ๋อออนซอนครับขอบคุณครับ
ไงเราไม่รอมะม่วงมาแล้ว
ไม่เป็นไรครับขอให้ได้เยอะๆมากกว่านี้จะได้เหนื่อยครับ